สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นการจัดแผนเป็นพ่อบ้านจัดให้ตอนที่สี่นะครับ ทีมนี้มูลค่าทีม สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านนะครับผม เป็นทีมของน้องแพ็คอ่ะ ซึ่งเขา ทีมนี้เป็นทีมมหัศจรรย์มาก เป็นทีมสุดๆจริงๆฮะ สุดยังไงไปดูกันครับ อ่ะลืมลืมลืมขอบคุณสปอนเซอร์ครับ ขอบคุณแขวนพระเกมมิ่งนะครับ ที่ได้มอบหมายให้ ก็ผมก็ว่าจะ พูดถึง แขวนพระเกมมิ่งจนเรื่อยๆแหละ จนคุณผู้ชมเบื่อ <laughs> เขาอุตส่าห์มอบหมายผมตั้งหนึ่งตัวจะไม่โฆษณาให้เขาได้ยังไง อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ช่องแขวนพระเกมมิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆฮะ อ่ะมาดูทีมของน้องแพ็คกันครับ อ่าผมพาไปดูจัดการนักเตะดีกว่า อ่าท่านผู้ชมจะเห็นว่าทีมนี้โอ้โหเป็นอะไรที่สุดมากครับ เห็นไหม สุดยังไงท่านผู้ชมรู้ไหม นักเตะแบบสิบเอ็ดคนเป๊ะครับ เนี่ยฮะนักเตะสิบเอ็ดคนครับ เป็นทีมที่เล่นยากสุดๆนะครับ ยากที่สุดละตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะ ยากจริงๆครับ ความจริงเขาก็มีสำรองให้นี่ แต่ว่า ตัวสำรองแบบอย่างเงี้ย เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันน้อยมากนะท่านผู้ชม เป็นทีมที่แบบมีนักเตะน้อยมาก ผมไปถามเหตุผลเขาแล้ว เขาบอกว่าพี่ ผมอยากจะเก็บแบบ นักเตะเอาที่แบบบวกห้าบวกห้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะเก็บเงินไปเรื่อยๆครับ ถึงเงินถึงเขาก็ซื้อ เขาจะไม่ซื้อสุรุ่ยสุร่ายแบบ ไม่เหมือนผมที่ผมซื้อนักเตะแบบ เฮ้ยคนนี้มันใช้ได้วะ ซื้อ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 อะไรอย่างงี้ คือเขาอยากทำทีมให้เป็นแบบเนี่ยฮะ บวกห้าล้วนอะไรประมาณนี้ เนาะ ก็มีนี่มีแอบบวกสามมาอันหนึ่ง ก็ ผมเข้าใจแหละว่าบวกห้านี่แพงโคตร โรเบโตคาร์ลอส อ่าเขาก็จะทำประมาณนั้นครับ ทำประมาณว่าให้มูลค่านักเตะแต่ละตัวเนี่ยมัน ราคาสูงไว้ก่อนนะ อ่า นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่สำหรับผมเลย เพราะว่า ถ้าบางเกมที่นักเตะไม่ฟิต อย่างกองหน้าไม่ฟิตเนี่ย โหม่งไม่ได้นะครับ บางเกมที่ แอล ซี บี อาร์ ซี บี ไม่ฟิตคู่เนี่ย โอ้โห บรรลัยครับเกมนั้น ต่อให้เทอร์รี่มามาเลี้ยงบอลก็วิ่งตามไม่ทันครับ <laughs> ต้องเล่นแบบทรหดมาก ต้องอดทนมากครับเวลาเล่น อ่า เกมไหนที่หลุยฟิโก้กับลุยคอต้าไม่ฟิตก็จบเรื่องเหมือนกันครับ เปิดไม่ได้ฮะ นั่นแหละครับ ต้องใช้ความอดทนจริงๆฮะ ต้องแบบ อ่า ต้องโล่งมากๆถึงจะเปิดแบบ แล้วเปิดแบบ เปิดแบบ เอ่อ ปราณีตสุดๆอ่ะ <laughs> เป็นงานที่แบบต้องฝีมือสุดๆจริงๆฮะ อ่ะ มาทีนี้มาดูแผนที่ผมจัดให้น้องเขา นี่ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ อ่า แล้วผมจะเล่นอยู่สองแบบนะ ผมจะเล่นอยู่สองแบบ ผมจะให้ดูอย่างนี้เลย อ่า ตอนนี้จะเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ วันดีคืนดี โคลเซ่ฟิต โคลเซ่ฟิตนี่หมายถึงโคลเซ่หัวตั้งนะ หัวตั้งให้โยกไปเป็น ซี เอ เอ็ม อย่างนี้ จะช่วยด็อกบาร์โมงได้ดีมากครับ แต่ถ้าแบบมันไม่ฟิตนะ น้องแพ็คนะ ถ้ามันไม่ฟิต เอามาตั้งให้เป็น อาร์ ซี เอ็ม อย่างนี้ ก็ได้ฮะ หรือว่าอยากให้เกมรุกมันแบบมีอะไรหลากหลาย เอามาอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าแบบนี้ตั้งแบบนี้เกมรับจะมีปัญหานิดหน่อย อืม ตั้งอย่างนี้จะ work กว่า นะ เป็น อาร์ ซี เอ็ม Close เป็น อาร์ ซี เอ็ม ได้นะฮะ อ่ะ นั่นแหละครับ ทีนี้ กองหลังเขามีสี่ตัว แบ็กซ้ายเป็น แอชลีย์ โค ครับ เป็นนักเตะที่แบบ โอ้ เจ๋ง เจ๋งจริงๆ วิ่งเบียดเบียดกันดึง อีกฝั่งคว่ำไปเลยก็มี อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ แอล ซี บี เตียโก ซิลวา อ่า ซึ่งตัวนี้นี่ใช้ได้นะฮะ จะเป็นลูกกลางอากาศลูกภาคพื้นดิน เก่งจริงๆครับ เตียโก ซิลวา ตัวนี้ครับ คานาวาโร่ฮะ คณะเป็นอะไรที่ผมแสลงมาก คณะของทุกคนผมแสลงจริงๆฮะ เล่นยากครับ คานาวาโร่เนี่ย โหม่งก็ไม่ดีฮะ ตัดบอลก็ไม่ดีวิ่งช้าอีกต่างหาก ช้าไหมไม่รู้ ผมดู stat กัน ช้าครับ อืม ผมก็ไม่รู้ทำไมทุกคนถึงชอบใช้คานาวาโร่ แล้วก็นี่ครับ แบ็คขวาเป็นโรเบโตคาร์ลอส <laughs> อ่า ก็ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ ทีนี้มาดู ซี ดี เอ็ม ครับ เดรอสซี่ เดรอสซี่ ศูนย์หก ยู เนี่ย ผมว่ามันบางกว่า ศูนย์แปด แดง จากที่ผมใช้มาก็บางกว่าจริงๆ ข้อดี ข้อแตกต่างกันเลยนะ ไอ้ ศูนย์หก ยู เนี่ยจะไม่วิ่งเติมเกมสูง เหมือน ศูนย์แปด แดง ศูนย์แปด แดงแบบเติมเกมสูงมาก บางทีแบบ ซี ดี เอ็ม หลุดตำแหน่งเลยก็มี แต่ว่าเดรอสซี่ปีนี้ไม่หลุดตำแหน่งให้เห็นครับ แต่ว่าบางกว่า อืม แล้วก็ อาร์ ซี เอ็ม ผมใช้เป็นโคลเซ่นะ มิโลสลาฟโคลเซ่ ตัดบอลดีมาก เออ เป็นกองหน้าที่ยืนกลางแล้วตัดบอลดีอ่ะ ท่านผู้ชม ตัดบอลดีแย่งบอลดี เนาะ แปลกเหมือนกัน อ่า แล้วก็ อาร์ เอ็ม เหมือนเดิมครับ เมสซี่ครับ จะเห็นว่า อ่า ในซีรีส์พ่อบ้านจัดให้เนี่ย ทุกทีมมีเมสซี่ครับ แล้วผมก็เอาเมสซี่มายืนตรงนี้ทุกทีมฮะ ก็มันยืนตรงนี้แล้วโอเคสุดอะสำหรับผมอะ <laughs> เมสซี่นะ อืม ตัวต่อไปครับ นี่ฮะ ลุยฟิโก้ยืนเป็น อาร์ เอ เอ็ม ครับ แล้วก็ลุยคอสตายืนเป็น อาร์ ดับเบิลยู สองตัวนี้ช่วยกันเปิดได้นะครับ คือใครเขาโล่งก็เอาตัวนั้นแหละไปเปิด สองตัวนี้พักบอลให้กันและกันครับ กับเมสซี่อีกตัวหนึ่ง เมสซี่เป็นตัวแทงบอล ไอ้สองตัวนี้เป็นตัวพักบอลให้กันและกัน มีกันและกัน ยืนคุยกันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> กองหน้าก็เป็นเนี่ยครับ ดิดิเย่ ด็อกบา ก็ ด็อกบาเนี่ยสำหรับใครที่เล่นสายโมงแล้วจับด็อกบานะ ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่า คุณต้องจับจังหวะ จับจังหวะที่ด็อกบาจะขึ้นโมง ต้องจับให้ได้ครับ ด็อกบาจังหวะโมงจะยากกว่าตัวอื่น เยอะ ยากกว่าตัวอื่นมาก แต่ถ้าได้โมงแล้ว โอ้โห ยังไงเป็นประตูแน่นอนครับ แต่ว่าจับจังหวะโมงได้ยากจริงๆ อย่างที่ผมบอก ใครที่จับด็อกบาจะรู้เลยว่า มันไม่ได้โมงเหมือนนักเตะทั่วไป อืม นั่นแหละฮะ ทีนี้มาดูแท็กติกครับ แท็กติกผมตั้งเป็นอย่างนี้ครับ ก็คล้ายๆอันเดิมมาแหละ ก็ผมเล่นสายโมงแล้วผมก็ไม่รู้จะปรับอย่างอื่นมันก็ใช้ลำบากอะ <laughs> ความเร็วเกม หกเก้า ครับ ส่งบอล ห้าเก้า ยืนตำแหน่งตามแผนนะครับผม เกมรุกเป็นแบบส่งบอลเสียงฮะ เจ็ดสิบเก้า เปิดบอล สามเก้า ครับ เป็นแบบลูกผสม ส่งลูกเลียดด้วยอะไรประมาณนี้ เข้าทำหนึ่งฮะ เพราะว่าผมอยากให้นักเตะเขาวิ่งหาช่อง วิ่งหาช่องก็จะเป็นแบบส่งสั้นบ้าง ส่งไกลบ้าง เปิดบอลอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ยืนตำแหน่งตามแผนครับ มาดูเกมรับ หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า อันนี้ผมลองปรับ เอ่อ เอาที่แบบคนอื่นจะสามารถเล่นกับผมได้ ประมาณนั้นครับ ผมก็ปรับเท่านี้ก็ผมว่าโอเคนะ ไม่หลุด อืม ไม่หลุดให้เห็น แล้วก็การป้องกันเป็นแบบอิสระครับ แนวโน้มของทีมนี่ ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งอันที่สองนะ ทีนี้อ่าผมจะเปิด เอ ไอ ให้ดู บางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปกันก่อน ผมจะเปิด เอ ไอ ให้ดู นี่ครับ ผมจะตั้งอย่างนี้ อ่ะ เปลี่ยนตัวเป็น Airball Only ครับ นอกนั้น ออโต้หมดเลย แล้วก็นักเตะเปลี่ยนตัวเองเนี่ย บางทีผมก็ใช้บังคับเอง บางทีผมก็ใช้ปานกลาง บางทีก็ใช้ออโต้ ซึ่งผมว่ามันไม่ต่างกันเลยนะ ผมยังจับจุดไม่ได้เลยว่ามันต่างกันยังไง ผมก็ตั้งออโต้ไปนี่แหละ นะ โอเคครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเกม วิธีการบุก วิธีการรับ อ่า ดูว่าผมจะได้ประตูจากลักษณะไหนบ้าง โอเคครับ ไปดูกันเลย จังหวะแรกครับ ฟิลิปลามฝากให้เมสซี่ครับ เมสซี่ก็แทงต่อไปให้ลุยคอสตานะฮะ ลุยคอสตาก็วิ่งเข้าไปครับ แล้วก็โยนฮะ แล้วก็นี่ครับ มาโก้ฟานบัสเทนนะฮะ เป็นคนโขกเข้าไป ตัวนี้ได้มาจาก เอ่อ วี ไอ พี นะครับผม ก็น้องเขาไม่มีตัวโหม่งจริงๆครับ ผมก็เลยต้องใช้อย่างนี้ อ่า ลูกนี้รุยคอสตาอีกแล้วครับ รุยคอสตาวิ่งไปแล้วก็โยนยาวๆไปให้ฟานบัสเทนครับ นั่นแหละฮะ ยืนโขกเข้าไปอย่างง่ายๆเลยนะครับ พอถ้าคุณจับจังหวะได้อะคุณจะเปิดได้ง่ายมากท่านผู้ชม ปัญหาใหญ่ของการเล่นเปิดโหม่งก็คือการที่คุณจะเอาบอลไปเปิดให้ได้นี่แหละปัญหาใหญ่มาก อ่ะ มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้กันลูกเตะมุมได้นะฮะ แล้วก็สวนกลับครับ สวนกลับเร็ว ฟิโก้ก็ล็อกหนึ่งทีครับ แล้วก็แทงไปที่ลุยคอสตาครับ ลุยคอสตาก็วิ่งไปฮะ นั่นแหละครับ ด้วยความเก่งของเขาครับ กระโดดหลบฮะ แล้วก็แทงบอลไปให้จอร์จเวอาร์ครับ จอร์จเวอาร์นี่เป็นนักเตะที่หาตำแหน่งยืนได้ดีมากเลยนะ ผม อันนี้ผมจับมาจาก วี ไอ พี นะ วี ไอ พี แจกให้เล่นจานหนึ่งอ่ะ นั่นแหละครับ เป็นตัว เป็นนักเตะที่หาช่องยืนได้ดีมากครับ ดูลูกนี้สิ เนี่ยครับ เป็นไปได้ยังไงฮะ ผม ผมมากะจ่ายแล้วก็ยิง ผมคิดว่ามันคงไม่เข้าแล้วแหละลูกเนี้ย แต่ว่ามันก็ได้เฉยๆ ได้แบบนั้นแหละครับ เออ มันแปลกเหมือนกันนะ จอร์จเวอาร์ ลูกนี้ครับ เสียประตูแบบง่ายๆครับ เสียแบบเข้าพรวดนะฮะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ เดียโก้คอสตากระซวกประตูเข้าไป แล้วก็ลูกนี้ครับ ดร็อกบาพลิกได้สวยมากครับ แล้วก็จ่ายไปให้มิโลสลาฟโครเซ่ซัดเข้าไปครับ ก็เสียไปง่ายๆ ก็ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับ ดูลูกนี้อีกทีนึง รุยคอสตาครับ เนี่ยจ่ายพลาด แล้วก็เขาก็พลาดเหมือนกันครับ ลูกนี้ก็เป็นเปเล่ฮะ เปเล่นี่ก็ได้มาจาก วี ไอ พี ครับ ผมใช้ก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เปเล่เนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าผมใช้แค่เกมเดียวหรอมั้ง เนาะ ก็ยังไม่ work เท่าไหร่ อ่ะ ดูลูกนี้ครับ ลูกนี้โดนสวนกลับอีกแล้วฮะ <laughs> เขาตักบอลข้ามหัวทีเดียวแล้วก็เลี้ยงเข้าไปยิงด้วยซ้ายครับ คริสเตียโนโรนัลโดฮะ ยิงด้วยซ้ายแบบรุนแรงมาก อ่ะ ตอนนี้สกอร์เท่ากัน สองสอง นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ โดนจนได้ฮะ โดนตักข้ามหัว โดนเข้าพรวดอย่างนี้ อ่า ผมลืมบอกไปว่าเกมนี้เนี่ย เซนเตอร์แบ็กทั้งสองตัวไม่ฟิตนะครับ เล่นลำบากมากท่านผู้ชม เล่นลำบากจริงๆ โดนนำไปแล้ว สามสอง คานาวาโร่นี่แบบโอ้โห ลำพังแบบฟิตๆผมก็เล่นยากแล้วอ่ะ นี่มาหัวทิ่มอีกอ่ะ นี่ครับ ก็ลูกนี้เป็นการเปิด ให้มิโลสลาฟโคลเซ่ครับ โคลเซ่เกมนี้ผมจับยืนเป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ จับยืนเป็น ซี เอ เอ็ม เพื่อจะมาช่วยดร็อกบาร์โหม่ง เพราะว่าดร็อกบาร์เนี่ยเขาโหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบ ให้มันโหม่งสักสองตัวแล้วกัน เนาะ ประมาณนั้นครับ นี่ฮะ ลูกนี้รุยคอสตาอีกแล้วครับ พระเอก เปิดแบบแป๊กๆครับ แล้วโคลเซ่ก็ตอร์ปิโดเข้าไปฮะ ชนะครับ ชนะ สี่สาม อ่ะ อ่า เกมพลิกครับ <laughs> อ่า มาดูเกมนี้ครับ นั่นแหละฮะ โคลเซ่เนี่ยถ้าจับยืนกลางเนี่ยเขาตัดบอลดีนะ เป็นนักเตะที่ตัดบอลดีมาก แล้วก็ลูกนี้ โยนมาให้โคลเซ่ โคลเซ่ก็สังหารเข้าไปครับ เรียบร้อยฮะ ก็จะเห็นว่าเกมนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เปิดโหม่งเท่าไหร่ ผมจะไปเน้นแบบให้มันหลากหลายนะท่านผู้ชม เปิดโหม่งมากมันก็น่าเบื่อเนาะ อืม มันก็ยังไงก็ได้เปิดแหละ <laughs> อ่ะ ลูกนี้เป็นการเตะมุมสูตรพ่อบ้านเกมเมอร์ฮะ ใช้รุยคอสตาเหมือนเดิมครับ รุยคอสตานี่เป็นพระเอกจริงๆอ่ะ ผมว่าเขาเจ๋งกว่าฟิโก้อีกมั้ง นี่ฮะ แล้วก็เตียโก้ซิลวาก็สะบัดเข้าไปครับ ค้างฮะ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่คอมท่านผู้ชมไม่ได้ค้างนะ คอมผมนี่แหละ เน็ตผมมันไม่ดี <laughs> ค้างแล้วก็แบบวิ่งมาแบบวาร์ปมาเลย นี่ฮะ อีกลูกหนึ่งครับ รุยคอสตาอีกแล้วครับ เปิดฮะ แต่ลูกนี้เนี่ย ด็อกบาร์ไม่ได้โมงครับ ยืนตำแหน่งไม่ดี นั่นแหละครับ แล้วก็เดรอซี่ตัดบอลได้ครับ ก็เลี้ยงไปครับ เห็นรุยคอสตาอยู่ตรงนั้นกำลังแทงเลยฮะ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ ค้างฮะ อินเทอร์เน็ตบ้านผมนี่มีอะไรให้ประทับใจอยู่เสมอครับผม ยังไงท่านผู้ชมเอาแผนไปลองดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับ วันนี้ผมพ่อบ้านเกมเมอร์ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ